สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Forager นะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน PC นะครับสู่เวอร์ชันมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับเหมือนเวอร์ชัน PC เลยนะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบอินดี้นะครับพร้อมภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศดูก่อนนะผมไม่เคยเล่นเลยนะครับทั้งเวอร์ชัน PC อะไรแบบนี้มาก่อนเนาะโอเคครับกดเล่นเลย นะทีนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นหน้าสร้างตัวละครก่อนใช่ไหมครับอ๋อจะเป็นการสร้างเกาะ <laughs> แล้วจะติดอ่างเพื่ออะไรวะมีคลาสสิกนะครับ speedrun อันนี้ต้องรอปลดล็อกนะครับพวก challenge อื่นๆเนาะ challenge เกาะเดียวโหมดยากนี่ครับเราต้องเล่นแบบคลาสสิกแบบให้รอดก่อนนะครับเนี่ยครับมีภาษาไทยต้องบอกเลยว่าแปลได้ค่อนข้างดีนะครับผมอยากให้หลายๆเกมที่เป็นภาษาไทยทำภาษาไทยแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ในเวอร์ชัน PC ไม่ค่อยมีปัญหานะมันจะมีปัญหาในเวอร์ชันมือถือนี่แหละ <laughs> ชอบมีอักขระลอยไปลอยมานะครับคืออย่างที่บอกไปนะตัวเกมมันเป็นsurvival แบบอินดี้นะครับมันจะค่อนข้างอินดี้หน่อยนะ นี่ครับ กดยังไงวะอ๋อนี่ครับตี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  ตีตี โอ้โหเรียบร้อยครับได้ XP กดครับได้ XP โอ้อย่างนี้เองเหรอ ตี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  ช่วงแรกก็หาทรัพยากรก่อนปะ ก้อนหินแร่หรืออะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราตีก่อนนะครับทำหาทรัพยากรเรื่อยๆก่อนนะ เฮ้ยตีไม่โดน <laughs> มันกดค้างได้ไหมอ๋อแตะค้างได้นะครับแตะค้างได้ก็เป็นการตีเรียบร้อยนะ น่าจะต้องแบบให้เราแบบทำลายของในเกาะให้หมดก่อนนะถึงจะไปเลเวลต่อไปได้หรือเปล่า เอ้ย เจ๋งเลยอะชอบตรงที่มันมีภาษาไทยด้วยนะครับนะ นี่ อันเดียวนะครับผมใช้ได้ทุกอย่างนะอันเดียวนะทำลายได้ทุกอย่างเลย ตัดไม้ทำลายป่าด้วยตัวนี้อันเดียวนะครับ <laughs> อีเตอร์ป่ะอีเตอร์ หรืออีโต้วะจำชื่อไม่ได้ โอเค ปึ๊บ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  โหกว่า XP จะอัพนะครับเมนูด้านขวาบนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราเปิดเมนูขึ้นมานะครับมันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่เนาะก็จะเป็นการ สร้างนี่ครับมีอุตสาหกรรมมีฟาร์มมีเศรษฐกิจมีเวทมนต์นะครับอยากสร้างเวทมนต์ก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่ว่า เราก็ต้องสร้าง ฟาร์มก่อนนะครับ มีสะพานมีเครื่องดักปลานะครับเดี๋ยวดูอุตสาหกรรมนี้เตาหลอม เตาตีเหล็ก โต๊ะเย็บปักนะครับก็ ดูสูตรก่อนใช้ก้อนหินนะครับอีก นิดหน่อยอีกนิดหน่อยโอเคครับปิดไปก่อนตอนนี้เรายัง ทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มทรัพยากรนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตัดฉากให้นะ อ่ะโอเคครับผมฟาร์มทรัพยากรมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้เป็นเลเวล2แล้วนะครับเราสามารถเริ่มสร้างเตาหลอมได้แล้วเนาะเราจะเอาเตาหลอมก่อนเพื่อนเลยเหรอจริงๆมันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยเตือนค่อนข้างแบบเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมดูพวกความหิวด้วยนะครับ เราก็กินสตรอเบอรี่ที่เราเก็บได้นะครับเพื่อประทังชีวิตไปก่อนเนาะ นี่ครับจริงๆมีระบบ skill ด้วยนะครับเฮ้ยมี skill ด้วยเหรอวะ ว้าว มีอะไรบ้างเอ่ยอุตสาหกรรมนะครับเศรษฐกิจ ป่านะครับหาของป่านะครับแล้วก็ในส่วนของเวทมนต์นะครับอยากได้เวทมนต์สุดๆเลยนะครับ เจ๋งเหมือนกันนะ แต่ว่าเราอัพได้เลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่นะครับเมื่อกี้ลืมอ๋อมีแต้ม skill อยู่1แต้มนะครับ เอาอุตสาหกรรมก่อนแล้วกันนะครับ กดค้างเพื่อเรียนรู้นะครับเนี่ยกดค้าง เฮ้ยโอ้โห เรียนรู้นะครับเราต้องแบบค่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเศรษฐกิจหรืออะไรแบบนี้ต่อนะครับเราค่อยๆปลดล็อกไปเนาะ แล้วก็ตัว item ตรงนี้นะครับสร้างนะครับเขายังไม่ได้บอกให้เราสร้างอะไรนะเราก็เตาหลอมเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองไปสร้างกันดูเนาะด้านขวาบนนะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับอุตสาหกรรมเนาะ เตาหลอมนะครับเลือกให้เราแตะที่เตาหลอมนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกนะครับที่เราจะวางเนาะวางตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เราได้มาแล้วเตาตีเหล็ก ใช้อิฐนะครับเราก็ต้องหาอะไรไปหลอมในเครื่องนี้ก่อนนะครับ เนี่ยดูถ่านหินที่เราสามารถทำได้นะครับมีถ่านหินมีอิฐมีแท่งเหล็กมีแท่งทองอะไรแบบนี้นะครับคือมันเขียนภาษาไทยแล้วมันใช้อะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับดูดิประดิษฐ์1ประดิษฐ์2ประดิษฐ์3นะ เราก็เล่นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอ level up เราจะสามารถเรียนรู้ได้นะครับว่าเราจะ up skill ตัวไหนก่อนนะครับ โอเคทีนี้ด้านขวาเมนู เตา เหลืออิฐอันนึงนะครับที่เรายังทำไม่ได้เนาะ เดี๋ยว มันขาดอะไรวะ อิฐ ขาดก้อนหินนะครับเราต้องไปตีหินธรรมดานี้แหละ หาก่อนนี่ครับ ตีครับปึ๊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 บ ขอหินหน่อยขอหินหน่อย ชึบโอเค ได้หินแล้วนะครับเราก็เข้ามาในเครื่องนะครับทำอิฐ อีกก้อนหนึ่ง ทีนี้นะครับเราได้อิฐก้อนนี้เราจะได้สร้างไอเทมต่อไปนะครับอันนี้ก็ค่อยๆไปนะค่อยๆไป ประดิษฐ์นะครับอุตสาหกรรมนะครับเตา ไม่ต้องใช้สูตรนะครับเรากดตัวนี้เลยแล้วก็เลือกนะครับเอาไว้ใกล้ๆกันก็ได้ นี่ เดี๋ยวมีโต๊ะนะครับอันอื่นถ้าเรายังไม่ได้เรียนรู้ครับยังไม่มีอะไรอันนี้สะพานนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสะพานให้เราสร้างใช่ไหม ท่อนไม้นะครับมีเครื่องดักปลานะครับหาอาหารเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำนะครับมีเศรษฐกิจยังไม่มีนะรอเรียนรู้นะครับเราเพิ่งเติบโตนะเพราะฉะนั้นเราจะไปเร็วไม่ได้นะครับหิวแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับกินในส่วนของเบอร์รี่ มีการลบไอเทมด้วยนะครับระวังดีๆนะ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนี่ครับทำเหรียญทำกุญแจ เสียม พลั่วสลามเหรอคือสามารถเอาไปตีสลามได้เหรอวะหรือมันมีสลามด้วยกับดักน้ำผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีสลามด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองคราฟอีกอย่างหนึ่งดีกว่า โต๊ะ ไฟเบอร์นะครับท่อนไม้อิฐโอ้โหใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับผมฟาร์มมาตอนนี้เลเวล3แล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถ อัพ skill เพิ่มเติมได้แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับมันจะมี skill แยกย่อยนะครับในการอัพแต่ละครั้งสมมุติว่าผมอัพในส่วนอุตสาหกรรมนะครับทีนี้มันก็จะมีงานไม้มีอะไรแยกย่อยนะครับ skill 1เป็นแค่เหมือนการ เรียกว่าการปลดล็อกอะไรแบบนี้นะครับงานไม้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็แตะค้างแบบนี้นะครับ เพิ่มมันจะบอกอยู่นะว่าเข้าไปแล้วเราอัพอันนี้เราได้อะไรนะครับเนี่ยเร็วขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะครับลองอัพ1 1 1 1ก่อนก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้แบบ ร่วมกันอยู่แล้วนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเน้นทางด้านไหนนะครับเศรษฐกิจหรืออะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ เรามา craft บางอย่างดีกว่านะครับฟาร์ม นี่ครับมีสถานีช่างไม้เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เราเรียนรู้เพิ่มเติมใช่ไหม ปลดล็อกด้วยนะครับตามเลเวลเนาะแล้วก็มีตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องดักปลากันเอามาดักตรงไหนตรงนี้เหรอโอเค นี่ครับทีนี้จะเป็นเครื่องดักปลานะครับ มันจะได้ปลาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว อย่าไปกดผิดแล้วกดตีนะครับมันตีพวกเครื่องมือช่างของเราได้นะจ๊ะ อันนี้บอกก่อนนะมันตีเครื่องมือช่างของเราได้นะครับ หิวก็กินนะครับหิวก็กิน เพลินๆดีนะอันนี้ระบบอื่นนะครับสามารถซื้อที่ดินแปลงข้างๆได้อีกนะ เนี่ยอยู่ตรงฟาร์มนะครับสะพานแบบเนี้ยเรากดปุ๊บมันจะมีการสร้างสะพาน ลงมาเป็นว่าใครที่กำลังหา Survival แนวอินดี้หรือว่าเกมที่อยู่บนเวอร์ชัน PC มาลงในเวอร์ชันมือถือนะครับผมก็สนใจเกมนี้ก็ ก่อนจะไปนะครับจับปลาได้นะครับ นี่ครับได้ปลาแล้ว ไหนวะ ทราย <laughs> เครื่องเอ้ยมันเครื่องอะไรวะเดี๋ยวผมดูผิดหรือเปล่าวะ เครื่องดักปลานี่แล้วทำไมได้ทรายวะ เฮ้ยใช่ได้ใช่เหรอ ทรายไปทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนจะไป แก้วนี่ครับใช้ทำแก้วใช้ทำขนมปังใช้แป้งอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะสามารถวิวัฒนาการไปได้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจ Survival ที่เป็นเกมอยู่บนเวอร์ชัน PC ลงในเวอร์ชันมือถือนะครับก็ลองดูเกมนี้ได้นะครับเป็นเกมน่ารักน่ารักแบบอินดี้นะครับค่อนข้างแบบ real เลยนะครับสำหรับเกมนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ